สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านคือเก่าล่ะค่ะ ยังคิดถึงกันเสมอคิดถึงกันทุกคนเนาะ เมื่อนี้เจ้อุ๊ก็มาอยู่กลางทุ่งกลางนากลางพี่ละ บรรยากาศดีดีเนาะค่ะ ทงไฮ่ทงนาเฮาลมหนาวกำลังโชยมาแม่ก็สิหมดฝนไวแท้ สั่นยามมื้อเช้ามีน้ำหมอกน้ำค้างแล้วแหมค่ะหลังจากที่ฝนหาเศร้าตกแค่ สามสี่ มื้อนึงแหม ฝนตกอยู่เกือบพอเดือน ตกแห้งแน่ลิ้นแน่เอาไปเอามาขาดไปสามมื้อมีน้ำหมอกน้ำค้างยามมื้อเช้า ลมวี วีแหมค่ะ อาจจะมาโอ้ยได้กินบ่น้อข้าวนี่ว่าซั่นตะมิดก็น้ำหลายหลาย เป่งก็บ่ตกหน้าโอ้ยข้าวกะ บ่แพร่บ่พื้อเนาะเป็นสีกน้ำแหมค่ะ บาดที่นี่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้กินก็เลยไปเป่งน้ำเป่งน้ำออกแล้วฝนหมดพี่น้อง คันแท้ขาดเป็นลาว เมื่อวานนี้เจ้อุ๊ก็อัดโศกอย่างใหญ่เลยว่าโอ้คือเป็นตาหนาวแท้คันบ่มาอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิได้สูบน้ำใส่ข้าว พี่น้องเอ้ยคือหลายอย่างหลายแนวแท้อ่า งวดที่แล้วนี่เลขเฮาก็เข้าหลายสำนักเนาะค่ะเข้าหลายสำนักอยู่ของแม่แต่ของ พ่อคำของฤาษีโอ้ยหลาย ท่านเนาะหลายสำนักหลาย อาจารย์เนาะค่ะ แต่ว่าส่วนของแม่แต่นี่ก็เจ้อุ๊ก็จะได้ไปตามเพิ่นมื้อแลงนี่แหละแต่ว่ายามมื้อเช้านี่เพิ่นจักไปไสเพิ่นก็สิยากการยากงานเพิ่นเพิ่นเป็นอสมว่าซั่นเพิ่นว่า ยากยากอสมได้ไปเยี่ยมคนป่วยว่าซั่นเพิ่นว่า เอาเยี่ยมก็เยี่ยมตัวซั่นดอกเจ้อุ๊ว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวอุ๊ก็สิไปตามให้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่เพิ่น ได้เบิ่งคลิปของแม่แต่เนาะ เพิ่นก็เลยว่าไปตามให้แหน่เปียงเพิ่นฝันเราไป ว่าซั่น ก็สิไปอยู่ซั่นดอกเมื่อวานว่าสิไปเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะเพิ่นไปเสียหญ้าเสีย ยุงทางใดบูไปรับจ้างเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงหาเงินว่าซั่นเพิ่นว่า อย่าเข้าใจผิดเด้อค่ะพี่น้องว่าผู้หญิงหาเงินบ่แม่นหาเงินแนว บ่เป็นตาเว้าดอกเพิ่นว่าหาเงินก็คือไปรับจ้างไปเสียหญ้าลกหญ้าดำนาลกกาก็แล้วแต่เพิ่นว่านี่ล่ะค่ะว่าชีวิตของผู้หญิงหาเงินว่าซั่นเลาว่า อ้าวเจ้าคือเว้าเป็นตาฟังแท้ล่ะยายแต่ซั่นดอก เลขงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองหางเนาะเพิ่นฝันเห็นแต่อันเก่าๆแหมค่ะเพิ่นให้ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งค่ะโอ้บ่แม่นค่ะให้ห้าศูนย์กับหนึ่งห้าค่ะของแม่แต่เนาะ แล้วก็ สิได้ไปตามอยู่คำๆเนาะ ของแม่แต่ ส่วนของปู่ฤาษีน่ะไปตามให้แล้วเนาะค่ะพอค่ำกับบ่ท่านฝันเพิ่นว่า มื้ออื่นว่าซั่นจังค่อยมาเด้อหลังวันพระว่าซั่น เจ้าอูก็เลยว่าจ้าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น สำหรับมื้อนี้ เจ้อูสิมาเว้าเรื่องหยังให้ฟังพันสิว่าคุณพ่อคุณแม่ถามเนาะ โอ้ยได้เลขชุดดีชุดเด่นมาตัวค่ะได้ชุดบนเป็นบนได้ชุดล่างเป็นล่างมาค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถือกถือกถือกเพิ่นก็เอา ดี เอ็น เอ ให้เบิ่งอยู่ค่ะ ดี เอ็น เอ เพิ่นก็เอ้าเขาของเพิ่นอีหลีตัวแต่ว่าเลขมันหลายโตว่าซั่นเพิ่นว่าขั้นหลายโตขั้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างแบบบ่ต้องกลับมันก็โอเคอยู่ดีเจอุว่าซั่นเพิ่นว่า ก็แม่นอยู่เนาะค่ะสำหรับผู้ ทุนหลาย ขั้นผู้ทุนน้อยงบน้อยก็อยากได้ตัวเดียวโคโลล่ะค่ะ แต่ว่าก็ ของปู่ธุดงค์ก็เข้าเด้อธุดงค์อ่ะ ของปู่ธุดงค์ที่เพิ่นไปนั่งเอาอยู่สถานถ้ำกับพิษแต้มเดียวเฉียดแตกสามตัวค่ะเพิ่นให้สองหก แปด มันออกสองห้าแปดมันบอกค่ะนี่แหละมันออกกลับออกเป็นตัวแต่ว่าเกือบแตกเนาะค่ะ ข่าวไล่อาจารย์อยู่ค่ะ วันนี้ก็ หวนกลับมาคือเก่าเอาเจ้าคือเว้าวกไปวนมาแต่โอ้คือพ่ออันใดก็เว้าแหม่คุณแม่ เว้าคือพ่ออันใดก็เว้า บัดที่นี่ก็จิวกเข้ามาใน ชุด สิบหกหางแตก บนล่างว่าซั่นค่ะ คันผู้ใดมาคือหลายตัวแต่เนาะจังที่ผู้ใดก็ถือดอก มันก็แมนอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาก็เอาไปเบิ่งเปรียบเทียบกับของเจ้าของหรือไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆว่ามันตรงกันบ่ เอาไปไปพิจารณาเบิ่ง ว่าอันนี้มันคือบ่เนาะว่าซั่นก็ไปเบิ่งเนาะค่ะบางคนเพิ่นมาแต่ยี่สิบสี่ตัวเพิ่นก็ซื้อดิว่าซั่น คันมันถูกนะคันมันบ่ได้กลับไปกลับมาบนล่างคันว่าบนก็คือซื้อโลดสิบหกตัวคันถูกก็ได้คือเก่าว่าซั่น แต่ว่าส่วนเจอูก็สิว่าโอ้จะมันหลายปานนี้เนาะคันหลายปานนี้เจอูบ่ซื้อเด้อเจอูเงินบ่หลายบ่ได้ว่าบ่มีเงินเด้อค่ะ คนส่วนมากเพิ่นว่าโอ้ยข้อยบ่มีเงินซื้อดอกข่อยแฮงบ่มีเงินว่าซั่น มีคือกันค่ะอย่าว่าบ่มีเงินมีอยู่แต่ว่าหังน้อยเนาะค่ะ เพิ่นมีเงินแสนเงินล้านเฮาอาจสิมีร้อยสองร้อยก็มีคือเก่าบาทหนึ่งสองบาทห้าบาทสิบบาทก็มีคือเก่าแต่ว่ามีบ่หลายคือเพิ่นเนาะค่ะ เอาบอกเข้ามาชุดสิบหกหางล่าง สิบหกสิงหาคมหกแปด เลขเพิ่นสิมีอยู่สี่หลักเนาะค่ะ หน่วยเป็นหน่วยสิบเป็นสิบมีอยู่สี่หลัก จับได้ก็มีแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดแปด เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองสี่สองเก้าสองเจ็ดและ สองแปดค่ะ อันนี้คือเป็นเลขล่างเนาะค่ะเป็นเลขล่าง ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนว่าสั้นเพิ่นว่าเนาะค่ะของอาจารย์สอเนาะค่ะ อันนี้คือชุดล่าง บาทที่นี่ชุดบนก็มีอยู่คือเก่าล่ะค่ะสี่หลักคือเก่า อยู่ใส่เนาะชุดบนนี่ ชุดบนสิบหกหางแตกไม่ต้องกลับบาสั้นเพิ่นว่า สิบหกสิงหาคมหกแปดบน ได้แปดได้เก้าได้หนึ่งได้สองอันนี้คือหลักเนาะค่ะหลักสิบเนาะ มาจับคู่ก็ได้ แปดหกแปดเจ็ด แปดเก้าแปดศูนย์ เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองหกสองเจ็ดสองเก้าสองศูนย์ สิบหกตัวบนก็สี่หลักล่างก็สี่หลักเนาะค่ะ ปักหลักสิบคำว่า หลักนะเนาะค่ะ แล้วก็มันก็หาหลักหน่วยมา ใจ ให้สังเกตว่าเลขบนมีเบิ้ลค่ะ มีเบิ้ลหนึ่งคู่คือ เก้าเก้าว่าสั่นค่ะ จักมันเพิ่นวิ่งตัวใดดอกเพิ่นมีแต่ว่าปักหลักซื่อๆสี่ตัวสี่หาง แต่ว่าตัววิ่งเพิ่นบ่เขียนไว้แหม เพิ่นบ่บอกแหมค่ะเพิ่นให้มาแต่ส่วนล่างเพิ่นมีตัววิ่งค่ะตัวล่างเพิ่นมีวิ่งเจ็ดว่าสั่นค่ะ ล่างวิ่งเจ็ดว่าสั่น โอ้แล้วส่วนล่างเพิ่นมีเน้นพร้อมเด้อค่ะเพิ่นเน้นแปดเจ็ดกับเก้าเจ็ดแหมค่ะแสดงว่าข้างล่างวิ่งเจ็ดนี่เจ็ดเป็นหลักหน่วย เนาะ เอ้าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดก็มีแต่เขาเน้นให้ที่แปดเจ็ดกับเก้าเจ็ด เลขเจ็ดอยู่ท้ายมีสี่ชุด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนาะค่ะ เอาสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดเนี่ยรอ ตามแม่แต่ฝันแม่น กะให้กดรอไว้เด้อค่ะ กดรอตอนเย็นได้เจอกันแน่เนาะค่ะ เจอุยากบันไดเจอุก็สิไป ไปตามให้คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็โทรเข้ามาแม่ ไปตามนี่ให้แหน่เด้อว่าซั่นไปตามแม่แต่แหน่เด้อเพิ่นคือฝันแม่นแท้ว่าซั่น แม่แต่กับพ่อค่ำน่ะแหม่ว่าซั่นของพ่อค่ำได้ห้าสองของแม่แต่ได้ห้าศูนย์ว่าซั่น เข้าทั้งบนทั้งล่างในสองคนนี่อย่าลืมแท้ๆว่าซั่น เจอูก็รับปากค่ะ ไปแน่เย็นบ่ฮอดเย็นหรอกสิบ่ายๆเนาะค่ะ แต่บ่ายจะบ่ายกี่โมง บอกบ่ได้เนาะค่ะ บางเทื่อคันว่างช่วงใดก็สิไปช่วงนั้นบ่ายสี่บ่ายห้าบ่ายสามบ่ายสองบ่ายหนึ่งก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่จังหวะ ถ้าบ่ได้ไปทางใดทางอื่นทางอื่นคันทีมงานบ่พาไปทางอื่นก็สิได้ไปติดตามเพิ่นเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ เฮงๆทุสู่สู่คนค่ะ ให้รวยๆปังๆสิได้มีเงินใช้ใส่หนาวเนาะค่ะ